หากใครเป็นแฟนซีรีส์กำลังภายในแฟนตาซี บอกเลยว่าพอได้ยินชื่อของซีรีส์นี้เป็นอันกรี๊ดกันทุกคนครับ กับเซียนกระบี่พิชิตมารหรือ Chinese Paladin เกม RPG Adventure ใหม่ พร้อมให้บริการบน iOS และ Android OS ในเซิร์ฟ Global ส่วนของประเทศไทยยังไม่เปิดให้บริการนะ วันนี้ ThisisGame ก็เลยจะมาลองเล่นเซียนกระบี่พิชิตมารหรือ Chinese Paladin ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนที่เกมจะเข้าประเทศไทยกันครับ สำหรับเกม Chinese Paladin จะเริ่มเรื่องตั้งแต่ซีรีส์เซียนกระบี่พิชิตมารภาคแรก ที่ถูกทำเป็นซีรีส์ในปี 2005 ให้เรารับบทเป็นหลี่เซียวเหยา ชายหนุ่มจอมกระล่อนที่เปิดโรงเตี๊ยมหาเลี้ยงชีพกับซอหลี่ในเมืองหางโจว ชายคนนี้คือผู้มโนว่าตนเองจะเป็นจอมยุทธผดุงคุณธรรมอยู่เสมอ วันหนึ่ง หลี่เสี่ยวเหยาได้รับการถ่ายทอดเพลงกระบี่จากเซียนกระบี่ ต่อมาซอหลี่ป่วยหนักทำให้เขาต้องเดินทางไปยังเกาะเซียน เพื่อหายาวิเศษมารักษาตามคำแนะนำของคนพักบูชาจันทร์ที่มีเบื้องหลังลึกลับ และต้องการหลอกล่อหลี่เสี่ยวเหยาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ตัวเกมจะให้เราเดินทางตามรอยเป็น chapter เป็นตอนๆไป เหมือนกับว่าเราได้รับชมซีรีส์เสพงานแอนิเมชันอันสวยงามภายในมุมมอง isometric พร้อมตัวละคร NPC ที่ใส่เสียงพากย์มาให้เราแบบครบๆ และบรรยายภาษาอังกฤษให้เราอินไปกับเกม โดยในตอนนี้ยังไม่มีตัวเลือกภาษาไทยนะครับ จะมีแค่อังกฤษกับจีนเท่านั้น รูปแบบการเล่นจะเป็นการเดินทำภารกิจตามแผนที่แบบ auto หรือจะเดินเองก็ได้ และการต่อสู้แบบจัดทีมสามารถจัดได้สูงสุด 6 ตัวละคร ต่อสู้แบบอัตโนมัติ หรือจะเล่นภารกิจเสริมที่เราสามารถเลือกทำ challenge เก็บไอเทมเป็นหลักก็ได้ แถมยังมีระบบรางวัลประจำวันที่มีให้เรากดเข้ามาเก็บไอเทมที่หลากหลาย เพื่ออัพ stat อัพเลเวล อัพคลาสให้กับตัวละครของเรา สำหรับการหาตัวละครในเกมจะเป็นการสุ่มเปิดกล่อง เพื่อตามหาตัวละครร่วมทีม โดยตัวเกมจะมีระดับชั้นของตัวละครตั้งแต่ 1 ดาวไปจนถึง 5 ดาว ที่เราสามารถอัพคลาสได้ และจะมีแบ่งสายธาตุออกเป็นธาตุลม ธาตุสายฟ้า ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน และหยินหยาง พวกลายเส้นต่างๆของตัวละครและแอนิเมชันภายในเกม มีความพริ้วไหวสวยงามแบบลายเส้นจีนอันเป็นเอกลักษณ์ เพิ่มความอินไปกับซีรีส์เซียนกระบี่พิชิตมารย้อนถึงวันวานที่ติดตามซีรีส์ทุกอาทิตย์ได้เป็นอย่างดี หากใครที่กำลังมองหาเกมมือถือเน้นเสพบรรยากาศเนื้อเรื่อง สนุกไปกับการอ่านเรื่องราวการผจญภัยแนวยุทธภพ บอกได้คำเดียวว่าไม่ควรพลาดครับกับ Chinese Paladin เซียนกระบี่พิชิตมารบนมือถือของเราใน iOS และ Android OS